มันจะให้โชคนะครับ
นี่ เคยเห็นไหม
เออ
ขี้โกะนะ
เป็น
ที่โกหาง
เขาเรียกใช่มีสองหาง
เออ
เออ
เมียเพชรสมรได้เบิ่งคลิปนี่เอ้ามันขี้โกะต้นปฏิวัติ
ปกติก็จะมีหางเดียว กำ
แม่เพชรสมรดูคลิป
ลังไป
เออไม่เพราะว่าเพิ่น
แล้ว
ให้พี่ธวัฒน์ไป
เป็นอันนั้นไงเพิ่นจะเข้าใจ
ทำตู้ปลามาตู้กระจก
จิ้งจกป่ะครับเนี่ย
ตู้กระจกใช่
จิ้งเหลนจิ้งเหลน
โอ้จิ้งเหลน
เหลน
เนี่ยใช่ใช่
อืม แม่หมอนเด้อถ้าได้เบิ่งคลิปนี่เด้ออัน
มันกำลัง
หลานเพิ่นนี่เขาเอิ้นขี้โกะแม่นบ่แม่หมอนนี่
มันกำลังลอกคราบเราเลยจับง่ายถ้ามันลอก
มันเข้ามาในร้าน
เอ
คราบแล้วจับไม่ทันมันหรอกมันวิ่งไว
อ
น้ำเราไม่ได้แช่แล้วเสือ
อืม นี่
แช่อยู่ครับ
แช่ไหม น้ำมีกี่ท่านน้ำแช่ตรงนี้น้ำมีซึมมา
อ่ะนี่ครับบรรยากาศวันนี้
ไอ้อ้วนติ้งไลน์เข้ามาก็มีแต่ข่าวทหารไทย
น้ำนี่
เอ้า
อะ
น้องแอนอะไรไม่อยู่
เขา
แอนซักผ้า
ไปซักผ้ากับไป sleeping ช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายก็คุยนะ
โอ้ได้เครื่องซักผ้าใหม่ไปซักผ้า
เอาไป sleeping โอเค
โอ้ ได้เครื่องซักผ้าอยู่ได้เครื่องซักผ้าไหม
สวัสดีครับมา
โอ้ยไงมาแล้วอยู่นู่น
มาแล้ว
โอ้มาแล้ว
เชิญครับเชิญ
ปีที่แล้วว่า
อ่ะสวัสดี
ครับ
100% ปีนี้ยังไม่
ครับ
นี่ยังไม่ร้อยเลยทีนี้
100%
ยังครับ
จำได้ไหมเนี่ยสิลุงพล นั่งคุยกันปีที่แล้วที่แฟนเอามาทิ้งตั้งครึ่งวันมานั่งกินมะม่วงกันอยู่เนี่ยนอน ที่ลุงพลบอกเอา FC ยังไม่กลับอีกเหรอ
ใช่นี่
150
ตู้นี้ก็สวยใส่เป็นอะไรนะ
แต่น้ำมนต์ 4 โล
ใส่เป็นขนม
ตัวเล็กแล้วเนาะ
อะไรได้
ใช่ค่ะแต่ว่าค่อยง่าย
นี่ครับ
ใส่ขนมใส่อะไร
มันเตะขาปั๊บ
เออ
ไว้นะฮะ
ออกเลยน้ำมนต์
เป็นไงเฮียบอย
ฮะ
ร้านกาแฟใหม่
อะไรนะ
ร้านกาแฟใหม่เป็นไงบ้าง
โอ้มันก็คักกันเนาะกว้างขวางเนาะ
ไปหาหมออยู่หมอบอกว่าปกติ
ไง ช่างผู้ชำนาญการเนาะผู้เฮ็ด
น้ำหนักถ้าปกติแต่ว่ามันยืด
ไม่ธรรมดานั่นนี่
ของเขาแล้ว ยืดไปยังไม่รู้
อืม
ผู้ชำนาญการ
บอกว่าต้องให้
ผู้ชำนาญการ
ฝึกดูกระจก
ฮะ
ตอนที่รื้อมาใหม่ๆมันจะประกอบได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ดูอะไรแล้วก็ หมอนัดอีกทีก็น่าจะเดือนพฤศจิกา
อะไร
ตอนที่รื้อมาใหม่ๆ
6 เดือนหมอนัดดู
อ๋ออันนี้นะ
เพราะว่าเขาบอกว่ากระดูกมันยังไม่
มันจะประกอบได้เหมือน
รื้อ
ต่อกัน
เดิมหรือเปล่า
จากโน้นไง
โอ้แต่ว่าแบบลื้อออกมาจากคุณสิมาประกอบได้คือเก่าวะเถอะ
มันยังไม่โต มันยืดได้อีก
สวยกว่าเดิม
ก็เลย
สวย
นัด
โอ้
กว่าเดิมอีกมั้ง
สวยสวยกว่าเดิม
ค่ะ
เออ
พอเห็นอีกทีโอ้ยสูงเลย
นำทีมโดย
น้ำหนักขึ้นเขาดีใจ
ฮะ
ช่างพล
มากเลยหนักขึ้น 2 กิโลตอนแรก 56 ขึ้น58
ช่างผู้ชำนาญการ ช่างพล
สารพัดช่าง
แม่จะได้ 60 ว่ะ
<laughs> สารพัดช่าง
ไม่คิดว่าจะ
อืม
ออกกำลังกายใหญ่เลย
สวยขนาดนี้เนาะ
เนาะ
เขาขำมากเลยนะมน
มีแอร์สองตัว
ชอบออกกำลังกาย
แต่บอยถึงกับตะลึง
อ่า
เขาไม่อยากอ้วน
เลย
มีแอร์สองตัว
แต่เราอยากน้ำหนักเพิ่ม
เครื่องยังไงเอาเตาอบคือไปอยู่ทางเทิงนะ เตาอบมาเตาอบไมโครเวฟอ่ะ
อันนี้บอก
อ่ะคือไม่มันคือ
กล้องครับ
กล้องมันนะ
ทีวี CCTV กล้อง
จะ <laughs> ไปเบิ่งมันคือกันกับเตาอบไมโครเวฟนะทีแล้วเอาขึ้นไปโยนเทิงนะ
เดี๋ยว เสียบอยว่าอันนี้คือเตาอบไมโครเวฟ พี่น้องจะอยู่สูงขนาดไหน
เออ นี่ครับ
ตัว SPU มันไงตัวเก็บข้อมูล
เออ ตัวเก็บข้อมูล
ครับผม
อ๋อเอากระเบื้องที่แรกเนาะ
มี3จุดครับเอาไว้
เออ
รวม
เตาอบ
ตัวนี้ประมาณ4บอทมั้งตัวนี้
เออ
4กล้อง4ตัว
ค่ะ
เออบอ
บอทตรงนี้ฝั่งนู้นอีก ฝั่งนู้นอีกด้วยนู้นหัวหน้า
อืม
แล้วก็มุมนู้น
โอ้นะ
ก็ดีใจ
หลาย
เออ
ที่ร้าน
จุดครับ
ใช่
กาแฟ
หลายจุด
ที่เก่งเลยนะเนี่ย
ได้รองรับ FC เข้ามา
ที่ไหนชัดแต่รู้เรื่อง
ได้นั่งพัก
ขี่มาแต่หัวนั้นเพียงก็เห็นนะครับ
มีสว่างมีแอร์ด้วย
อันนี้อะไรครับ
พระพูดจะขี่มา
เข้าก็ถึง
อากาศร้อนยิ่งดีเลยนะ
แต่โค้งก็เห็น
FC
อันนี้นะกล้องนะ ปัดโต
ลุงพลปลื้มใจ
แสดงว่าเขามากลางค่ำกลางคืนว่าได้เด้ออยู่นั่น
กลางคืนก็เห็นเบิดครับแจ้งปัญญาเว้นเลย
โอ้ มันมีกล้องวงจรปิดพร้อมอยู่นั่นนะ
ครับ
เมื่อวานจะมาเปิดไฟ
เพื่อความปลอดภัย
เราเปิดไฟหรือว่าใครเปิดไฟ
เพื่อความปลอดภัย อืม
แต่จะมีงานอีกทีไหม
วันที่10 ตุลาครับ
นะ
เอ้ย10 ธันวา
ร้านกาแฟใหม่
ธันวาเหมือนเดิม
ธันวานะ FC 10 ธันวา
ขายกาแฟมือใดเนี่ย
ช่วงบ่ายแล้ว
ฮะ
ทุกปีตุลาช่วงเช้า
บอลุงสิเริ่มขายกาแฟมือใดคือหากไอเห็นยก
ต้อง
ปีนี้
เครื่องมัน
ถามถาม
ร้อนช่วงบ่าย 3 โมง
เพิ่งยกมาบ่
ต้องถามเพื่อน
บ่าย
เออเดี๋ยว
ต้องถามป้าก็ได้นะ
นี่
ไม่ร้อนค่ะก็คือพอบ่าย 3บ่าย 4มาไม่ร้อนแล้วก็หลังเข้ามาใช่
อ่ะแม่หมอนเด้อนี่แม่หมอนเด้อ ถ้าแม่หมอนได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนี่ลุงพลเปิดร้านขายกาแฟมือแรกนี่ให้มาประเดิมนี่เด้อนี่เด้อเครื่องกาแฟมาไหม
จ้ะ เอ้ย แม่สมรใช่ไหมคะ
แม่สมอน
อืม
นี่ร้านกาแฟเพิ่งยกเครื่องมาใหม่เดี๋ยวเปิดประเดิมวันแรกเดี๋ยวถ้าแม่เพชรสมรได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนี่มาเหมานี่เด้อกาแฟเปิดร้านใหม่นี่
ช่างน่ะ
มื้อเช้านี่ก็โทรมาแต่ว่าหากบ่ได้รับด้วยบ่ได้ยินเสียง
ช่างไฟ คือ ผมนัดช่างไฟตั้งแต่วันอังคาร
มาทำนี่ครับ
ให้เขามา balance ไฟลงมาให้มันใช้ไฟ2เฟสไง เครื่องเนี้ยมันสตาร์ทเฟสเดียวไม่ได้
อ๋อ โอ้สองเฟส
ครับ
ไม่งั้นเครื่องกาแฟมันจะพัง
220 โวลต์
220 โวลต์
ช่าง
180ก็เครื่องก็ไม่ burn มันเดินเครื่องมา
อืม
ใช้ไฟสองเฟส
ได้
ต้องไฟพอเนาะ
balance ลงมาเพราะว่าไม่
ทีนี้ นัดเสร็จแล้ววันอังคารก็ไม่มา
สร้างอะไรครับ
นัดเมื่อวานก็ไม่มาอีกนัดเลื่อนวันเสาร์อีกแล้ว
สร้างไฟไหนครับเนี่ย
ช่างตุ๋ยครับผมใช้ช่างตุ๋ยประจำ
โอ้สร้างตุย
ครับ
แต่ว่าวันนี้จะมีช่างคนใหม่มาไหมเหรอ
อันนี้ช่าง
นี่ไงเขาเดินได้ไหมอ่ะเพื่อนเสี่ยบอยน่ะ
ร้านนี้
อันสร้างไหนก็สร้างตุยโอ้สร้างกันสร้างไฟสอดได้น่ะนะ
เขาชื่อช่างไฟช็อต
เขาชื่อสร้างไฟสอดอยู่แถวบ้านผม
ช่างตุ๋ยบ้านอะไรเนาะหมู่บ้านอะไรไม่รู้
บ้านดุกประแดง ห้วยน้ำเที่ยง
น่าจะบ่แมนครับบ่แมนแถวนี้
ไม่เนี่ยเพื่อนเสี่ยบอยเดินไฟน่ะทำได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไปหานาชาติ
จะเฮ็ดได้
อืม
ช่างพันนาเขามาดูให้แล้ววันนี้นะ
ไม่ ช่างไฟมาแล้ววัน
บ่
ครับ
นี้น่ะ
โอ้อันนี้สร้างไฟมาแล้ว
อ๋อมาแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ก็จะมาทำ
ช่างใหม่ช่างคนใหม่มา
เออ
อ๋อช่างคนใหม่มา
เพื่อนผมมาสร้างไฟสอด
เราก็รอให้ฝนมันหยุด
จ้ะ
อืม
แล้วนาชาติอยู่ไหนรู้ไหม
เอาให้เป็นไทยก่อน
ถ่ายภาพถ่ายภาพ
ถ่าย
เอาหมวก
แล้วก็จังที่ไปขอความดอกอ่ะ จะใช้กับลุงพลก่อน อ่า
ไหน ตัวเล็กไปไหนแล้วตัวเล็กอ่ะ
เล็กอยู่ในรถค่ะ
อ๋อนอนแล้วเหรอ
อ่า
กล้องอะไร
เรียบร้อย
นัดไหมนัดบ้างไหม
เสี่ยบอยต้องส่งให้ด้วยนะเสี่ยบอยมีไลน์
ฮะ
ครับ
อ่าโอเค
ไม่เข้ากล้องอ่ะเขาอ่ะกันเตา ต้นไม้ประจำนครพนม
เคยมาบ้างยัง
กันเตา
พอได้คลิปแล้วย่างปั๊บแป๊บเลยได้อเนี่ยครบ8 นาทีแล้วไปเลยเอ็นเออ อ่า
จ้า
<laughs> ฮะ เอายังว่าให้เลี้ยวยังสงสัยกับอายุอยู่
ช่วยมาหาพี่สาวเลย
<laughs>
แต่นั่นไม่ใช่รุ่นลูก
เออ
อันนี้พอแล้วไอ้จอ
นะครับ
ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะ ปาริจิตนคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่